ฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
แต่พี่ขอ
FC ทุกท่าน
แต่พี่
มาค่ะ
อ๋อเอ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 อ
ขอ
หืม
อืมคลิปที่สองบ่
มากินเด้อผู้ใหญ่ใจดี
อายะอ่ะ
เจ้าที่ขอ
เขาเรียกว่าอะไรนะเขา
อ๋อเจ้าที่ขอเจ้า
เอาดาป้าบุญนะ
เรียกว่า
ที่ขอ
เออเนี่ย
มาเด้อเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีมากินน้ำเดียวเด้
เอ้าลืม
บำรุง
ออย่าทงอย่าตื่นนะ
เออเอานั้นมาหน่อยเอากล้องมาหน่อย
เดี๋ยวที่จะทางเสือ
ตอนนี้เมื่อกี้โดนโดนแล้ว
เอากล้องมาหนัง
อืม
กล่อง
ค่อยเอื้อมบ่ถึงเลยไม่ได้
เอา
ลกไปเอาโลดยื้อเอาโลด
ทั้งเทิงเด้
บอกกินเลยกินเลยค่อยกิน
มาเด้อยายตากินขนมกับลูกหลานเด้
ยายขแม่ยายขแม่
อ
ยายตาขแม่ขเมียนตา
มาอย่าทวงอย่าตื่นได้ลูกกระดาษหลัดยังให้ก็มาหากันไม้ตะโตะไม่เป็นเธอละเอาไปเอ็ดบุญ
อืมโอ้ยยายตากระแม่ก็มาหบยุกเนี่ยเด้อแม่บางโพนเด้อ
นิดวะเว้าอีหยังเนาะเป็นหยัง
อย่าพูดภาษาภูไทยสิ
อืมเอามากิน
นี่ไม่รู้อะไรพี่หรอ
กินข้าวไม่ได้กินดาแรงง่ายไม่ได้กินเป้าเจ้าไห้เจ้าโซนเธอเบิ่งเธอแย่งไม่เธอเจ็บเธอไข้ไม่เธอเบิ่งเธอเป็ดละอ้ามากิน
ไม่แปลกใจพี่เหรอ ไม่แปลกใจโยพี่อะ
อืม
ลูกกระดาษหลัดจากไห้ก็มีเธอทงเธอตื่นเอามากินน้ำเดียวนี่แหละ
มีอะไรเลย มีอะไร
อ่ะ
ก็เห็นสวยขึ้นกว่าเดิมอะ
อะไร
อยากกิน
อยู่ไปแล้ว
ดีดีไหมล่ะ
หลังจากตัด
กินให้เขาอ่ะ
นะ
นี่แหละคำเยอะ
ต้นไผ่เสร็จแล้วนะครับก็
อ่ะมากินเด้
พักเหนื่อยนะฮะ
อเจ้าที่เจ้าทางเดี๋ยวมานั่ง
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะคุณแม่ตากอกนะฮะแล้วก็เจ้าของสวนนะฮะนิตยานะเลี้ยงน้ำเลี้ยงขนมนะ
ธรณีที่ที่ทางเนี่ยเบิ่งแย่งอยู่นี่ละอ่ะมากิน
นึกว่า นึกว่าไอ้พวกลืมเอาน้ำมาไงพี่ก็เลยเออไปเอาน้ำดีกว่าเพราะเธอก่อนจะหิวน้ำ
เออแหม่
ก็เลยไปเอาน้ำมา
บอแต่ก่อนน้ำอยู่ครัวมันเบิดอืมอันนี้มันซื้อมาใหม่อ่ะ
เพราะว่าปกติซื้อให้เด็กน้อยกับซื้อสปอนเซอร์ให้เขาเจ้าเลย
อืมไม่หมดกิน
ป๊อปคอร์นจากคุณวิทยา ใช่ไหมเสือ
หืม
อันนี้คุณวิทยาใช่ไหมที่ส่งมานี่นะ
ว่าลืมชื่อ
คุณวิทูล
วิทูล
สองคนนี่แหละไม่มี
ลืมชื่อผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งไอ้ป๊อปคอร์นมาให้
เขาว่าวิทยาของนั้น
มันป่าเขาเลยอันนี้ก็เป็นจัง
อันนี้มัน โอ้ยเธอไปผ่าเอาป่านั้น
มิน
อันทุงอันนี้แล้วมันหายแล้วพี่เรือของนี่นะทุงแบบนี้แหละ มันหายไม่รู้มันตกตรงไหนจะยิงดิน
ถุงเหรอ
ถุงแบบนี้น่ายาก
อ๋อนั่นเอง
มีผู้ใดถ่ายบ่
ก็เดินทีไรผมจะกลับมาเป็นต้น
ของใครยังไม่เปิดสปอนเซอร์ไม่รู้ของใครของเสือหรือเปล่า
ของไอ้เสือ
ของค่อย
ของย่า
นู้นของเขาอยู่บนกากล้อง สมาชิกมันดูน้อยกว่าคราวที่แล้วนี่
ขาดจะขาดจะอิ่มผู้เดียว
แต่ที่บอก
จ่าเอ็มหมิวแอดมินแอน
ไปอีหมิวเด้ แอ
อืม
เออปะ
พูดเดียวได้จังได
โอ้ยอันนักเอามาเธอหลัง
อ๋อก็นับหมดเลยเนาะ
กำลังเสริม
อืมแต่มันหลายคนกว่านี้
อืม
ไม่ได้ไม่ได้คือปวดขาปวดขาหนักไม่ได้ เพราะว่าเดินอย่างเดียว
เพียนขอน้ำมา
อืมพักนะ
เออถ้าบ้านจะไปแล้วแหละมาแต่เห็นควายควายอยู่บ่ล่ะวะโอ้ยควายมีเห็นไหน
เดี๋ยวนะ จะมีผมนับ
ควายควายอยู่เห็นแล้ววะ
งานหยุดให้หน่อยอ๋อจะเล่าให้ฟังเด้อค่อยค่อยไปเต่างอยเนาะค่อยก็รอรถเนาะรถไม่มาจ้ากะทีค่อยก็นั่งง่วงนอนง่วงอยู่
เขาบอกให้ใส่เกลือคือค่อยนี้นี่มันจะมีหามตีนนะนี่
ค่อยก็เลยเห็น เออเนาะแมนเพิงเนาะเดี๋ยวค่อย
เออเนี่ยได้เห็นบ่ตีนค่อยนี่
เดี๋ยวค่อยจะไปซื้อย่า
อืม
แล้วค่อยก็เห็นร้าน
หกสิบบาทบาดามันไม่ได้แพงนะกูละหกสิบบาท
เออเดี๋ยวค่อยยังไปซื้อกันยังวะกันยังวะแล้วมันค่อยเห็นร้านเสริมสวยเนาะค่อยก็เลยแวะเข้าไปเขาก็มองตีนค่อยดำก็ดำ
ยังไงเอ้ยจะจะเข้ามา
อย่า
แล้ว
ทอด
อย่ามา
แล้ววันนี้
โอ้ไปทำคิวเมื่อวานเนาะ
จากสองร้อยเขาคิดห้าร้อยเหมือนปูเลย
รู้ เขียนเอา
เหรอ
เขียนเอา
ค่อยมีเอ็นละวะค่อยมีเอ็นละวะ
ทำทำ
ฮาวิวะเออ
เออ ก็ดูเล็บค่อยนี่เบื้องแน่เนาะ
มาบอกให้ไปใส่ไปซื้อรองเท้าแบบค่อยนี้ มันจะไม่ดำ
ไป
ที่จริงเราก็เป็น
ไปยัง
ค่อยก็ไม่ได้ด่างค่อยไม่ได้เอ็นเล็บเอ็นเพลือได้นี่ธรรมชาติมันมันก็หา
ลงให้ได้เราไปให้ห้องเสาเนาะ ผู้ก็ต้องไปลงกันนี้แล้ว
อืมไม่ค่อยน่ะเห็นไหมนี่มันเน่าหมดแล้วเนี่ย
เพราะว่าเออไปเบิ่งแล้วเออก็ว่า
อืม
เพราะที่จริงมันไม่ใช่คนที่เช่าไม่ไม่ไม่ได้ไปลงก็ไปเออไปเบิ่งรู้
ไม่เวลา ประดาเขาลุยไง
ค่อยลุยยังวะ
บอกตอนแรกเขาไปเบิ่งอยู่
ก็ถึงบอกว่าจะไปทำเล็บค่อยก็
มันก็โดนเนาะไปเบิ่งก็โดนเนาะ
ไปจกดิน
มันเป็นมันเป็นรอย
มือเขาก็ไม่ได้งามได้นี่มือลุยตะเก่าตะกี้มันเนี่ยมือเขาไม่ได้งามได้
เจ้าของที่เพิ่นจะบ่เฮ็ดแต่ว่า แม่เขียวเราว่าอั่น
นี่ อันนี้นะไปหาเฮ็ดเพาะจนมือเงาะ
แม่เราสิลงให้เองดอก
อืมไหนพอจนมือเงาะบ่
แม่นแล้วมือละสามพันสี่พันแล้วไปแล้ว
แล้วยังละว่าอั่นบอกให้ผัวคน
อ่า
ตัวเสาเนี่ยก็ใช้ทั้งหมด
ขึ้นกับ
16 ต้นเพราะว่า
อ่า
8 บันไดเนาะ
อ๋อสิบหกต้น
อืมเสาใช้
อ่ะโอเคตามนั้น
16 ต้น แล้วก็ตัวคานน่ะใช้
ยะ
8 นะฮะ เพราะว่า 8 บันไดนะครับ
แปดบันได
ไปะลุย
ลุย ลุย
ลุยความยาวเท่าไหร่นะ
วัดเลยแล้วค่อยตัด
ความยาว 3.2 ความ
เพราะเขาเห็นมีเขาเห็น
สาม
ความสูงของเสา 2.3
อันนี้แล้วเขาเห็นเลื่อยแล้ว เอาอยู่บ่ไม้อ่อนอันนี้เสือ
มันเป็นตัวห้อยเยอะเอาเลยอะเผื่อไว้
เอาเลยบ่
อะ
อ๋อ ยังว่าอยู่ว่าจะถุงมืออยู่ไหน
3.2ยะ สามจุดสองนะ
ตามจุดสองอันนี้ตัดตรงนี้นะพี่เสือ
อ่า ถึงไหมมองเห็นไหม
เอาตรงนี้เหรอ
สามสองศูนย์นะ เห็นไหม
หมายไว้ก่อน
มันยังที่เหลือสามสองศูนย์
ว้ายเบิ่งบ่ได้อีก
โอ้ ยเดี๋ยวมาแม่มาเบิ่งแม่
ก็นี่ไงสามสองศูนย์นี
โอ้เออ
่
ค่อยไม่ได้เห็น
เออได้
หมายเลยปุ๊
เลยเอา
พอดี
หมายไปเลย
มีอะไรขีดไหมอ่ะ
นี่นี่นี่เอาตรงนี้ไปขีดเลย
เออเออเออนั่นแหละ
อยากอ้าว
โอ้
อ้าว
ย เอาเอาเอาจ้า
พวกเรา
ไม่ค่อยเป็น
จ้าไว้พี่แตน
อันนี้อันนี้ไม่ต้องอันนี้จำได้แล้วว่าเอาขวดนี้อ่า
แผนกอันนี้เอา เอาเอาเจ้าแทะเลยเป็น
เอาดึงไปนะ
ไม่ไม่
แผนกตัดค่อยนะเป็นแผนกตัด
ตรงนี้มันยังไม่ได้ไง
ฮะ
ยังไม่ได้
เขาเขาจำไม่ได้ไงเขาจำไม่ได้จำ
ยังไม่ได้จับเลยเมื่อกี้นี่นะ
อ๋อเขาจำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ จำไม่ได้
อ้าว
ไหนพาพี่นิด
เท่าไหรสามสองศูนย์
อ่าสามสอง
ไหนพี่นิด
โอ้แต่
ฮะ
ศูนย์
ว่านิดยังไม่ได้อัดเฟิงนะปีนี้เนาะ
พาพี่นิด ไหน
หานู่นหลังพี่เสือค่ะ
โอเค
มามามา
อันนี้ก็เอาตรงนี้เลยย่าเนี่ย
ย่านี่มา นู่นน่ะเอาโน่นน่ะแล้วหนูจัดการเลย
เอาเอาใต้ขั้วนี้เลยนะ
อืม
เนี่ยเอาใต้ขั้วนี้เลยเนี่ย
อ่าใต้เลยบ่
เออ มันจะได้เวลาเราเราปลูกมันจะได้อยู่ไงตรงข้อมันอ่ะ
และอีกอันนึง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เพิ่ง อันวัดอันนั้นวัดเป็นระดับก่อน
เออ
อ่าอย่ามานี่เถอะ
เอาเดี๋ยวมันจะได้ง่าย
เออเออเออเอาเออใช่ใช่
อันนี้สองจุดสาม
อย่าก็มาก็แค่ก็มาแล้ว
ๆ อันนี้สองจุดสาม
โอเค
อ่า
เอาเอาเอาตัวนี้พี่เสือ ไม่ไม่ไม่เอาตัวนี้
อันนี้สามจุดสามเท่าไหร่สามจุดสอง
เอาเอาตรงหญ้าเป็นเป็นหลัก
อันนี้เท่าไหร่
สองจุดสาม
นี่เราจะตัดอันนี้ออก
ก็ต้องไปหา
เดี๋ยวฟ้าวให้เขาวัด
ต้องไปหา
เอานักกันเนี่ย
เป็นแนวก่อนแป๊บเดียว
ช้อนไม้มา
สองจุดสาม
คอนไม้มา
สองสาม
น่าจะอยู่แถวๆนี้ละมั้ง
อันนั้นอันนั้น
ช้อนไม้มา
ฟาง
เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวจะห่ออะไรเลย
อีกแล้ววะ
อันนั้นสามบอก
สามจุดสองอันยาวอันนี้อันนี้ต้นเสา
เอาฟางก็ได้ ตัวยังไม่ได้อัดเฟิงแบบมันเมื่อคืนนี้นะ
สองจุดสามสองร้อยสามสิบ
ยังมันยังบ่ทันละแห้งเลย
อะไรเหรอ
บอก
มีจักสามสี่มือเหรอยะฝนเข้าตก
ได้หรอบ่
นี่ตรงนี้
ก็เราถามป้าอยู่ว่าเราเอาเฟื่องอยู่บ่เอาเฟื่องเอา
ทำไมสั้นจัง เสือ
ถ้างั้นเราเปลี่ยนใหม่
เฟื่องไป
เอาเอาตัวเนี้ย
ตั้งเขานะตั้งเขาไปส่งเพื่อ
ที่มีแง่งเข้าใจไหม มันต้องมีแง่ง
เออเสาน่ะต้องมีแง่ง
ต้องมีแง่งไม่งั้นมัดไม่อยู่
แต่ราวนี่ต้องเอาแบบตรงๆ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
นี่แบบมีแง่งแบบนี้นี่
อืม
อ่าวัดเลยว่ามันเท่าไหร่
วัด
สองจุดสาม
เออป้าก็สร้างมาอยู่บ่เฮาเอาแงง
เออ
เออ มันต้องมีแง่งนะไอตัวเสานะ
อืม
วัดโน้นจักเม็ดนี่เอาตัวนี้นะนี่เอาตัวนี้
แม่น ป้าก็บอกอยู่ว่าอันเพื่อเจ้าเอาแงงเด้อ
ไม่สวยเล็กไป
เอาเล็กนี่แหละมันจะดีน่ะ
อันอันนี้
มันจะได้
อันนี้เล็กไปนี่
มันเล็กไป
นู่นนะเอาแบบนั้นน่ะ
อันนี้ได้อยู่
อันนี้คืออย่างคานเหรอ
เออ
เออ คาน
มันใหญ่ขนาดนั้น
มันไม่มีแง่งไงมันแง่ง
ขายตัวห้อยไง
และและตัวไหนเสา
มันไม่มี นี่ไงนี่จะมีแง่ง
เราเอาที่อวบๆที่มันมีนี่มีมี
ให้มันจบที่แง่งนะผู้เอาตรงนั้นเลยสองจุดสามอะ
มีเนี่ย
ให้มันจบที่แง่ง
ให้มันจบที่เงี้ยง
เออ
หงา
เอาตัวไหน
เอาตัวนี้ไปวัดอยู่บ่
นี่ก็ได้นี่อันล่างนี่ก็ได้ อันล่างก็พอแล้ว
อันล่างนี่น่ะ
เสือ
นี่บอก
เอาตัวนี้ไปวัดอยู่บ่อันนี้กู
เออ ให้มันจบสองจุดสามตรงนั้นเลย
นี่เอาตัวนี้ไปแท้อยู่บ่ซ้ำนี้อยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็น
เป็น
แป๊บนึง
ใจเย็น
แม่แบบ
ใจเย็นยังบ่
ใจเย็น
นะนะ
เข้าใจกันอยู่
สองจุดสามนะ
เข้าใจแล้วค่อยเข้าใจ
ตรงแง่งนะสองจุดสาม
มันก็มี
มันก็ว่าได้แล้วแงงมัน
เอาไปเอาแต่ปลาย
เสือก็ขยับ
ไม่ได้ก็เลื่อน
มาเอาแต่
ขึ้นเสือ
ขึ้นมา
ปลาย
ขยับ
เลื่อน
มา
ขึ้น
ขึ้นดิเลื่อนขึ้น
เออ ไม่ได้ก็เลื่อนขึ้น
ขยับขึ้นมาเสือ
เออ
เดี๋ยว
ขยับขึ้น
ให้ได้
เดี๋ยว
เอาแต่
สองจุด
มาอีก
ปลายมา
สาม
อืม
ตัดออกก็ได้
นี่
อืม
อะไปเลยให้มันได้แง่งพอดี
อืม
เออ เอาแง่งตรงนั้นแหละ
โอเคเออนั่นแหละ
เอออันนิดมา มา อ่า ตัวนี้
เอามันก็เสีย
นั่นแหละ
เลยเนี่ย
เสียดายลำลางมันเหรอ
มันทำไม
ตัวนี้แหละ
ไม่ต้องเสียดายหรอก
เตี้ยจังวะ
ไม่ต้องเสียดายพอมันไม่มีแง่งมันก็
เอามามานั่งที่พี่พี่จะเยี่ยม
เวลาเราวางอะมันไม่อยู่
อันนี้ก็ตรงนี้เลย
เอามานั่งที่พี่ก็ได้
เออ
ไป ไป
ไม้ไว้แล้วบอลทางไหนล่ะ
ไป อันนี้นี่มานี่นี่นี่ตรงนี้ เอาแง่งมา
เพราะไม่งั้นเวลาเรา มันนั่นอะมันไม่อยู่จริงๆนะถ้าไม่มีแง่งอะเหมือนที่ป้าบอกนั่นแหละมันต้อง
นั่นแหละเอาเลย
เออมันลื่น
มีแง่ง
มันไหล
เออมันต้อง
เดี๋ยวไม้
ไหล
มีแง่งเพราะมันไม่ดี
ไว้แล้วนะ
เออเอาไป
ไม้ไว้แล้วโอเค
อืมมา
ไปยะ อืม
อันนี้คือ อันนี้มันเป็นยางขาวนี่
เอาเอาหนึ่ง
คือผมมีแยงขาวเอาเลยบอก
ไม่ได้อันนั้นเขาแค่เอ็ดวัดอันนั้นเอ็ดตุ่ม
เป็นเป็น ต้นต้นที่ไม่มีแง่งเราก็ใช้เป็นตัวคานไง
อืม
อันอันโตต้นนั่นก็เอาไปไปเด้อ
ไอ้ย่า พวกเรานี่หน้าตาดีใช่ไหมเขามาทำอย่างนี้น่ะ
นี่นี่นี่เอาตุ้ม
เออ นี่แหละ นี่แหละ เออ ได้เลย ได้เลย
อันนี้ก็สองจุดสาม
ได้สองจุดสาม
จับขึ้น
ไม่ได้ดึงไป นี่ โอเค
เอาทั้งเบอร์สามสิบ
นี่อ่า
ที่จะบอก
อ่าไม่ได้ดึงไป
แจ้งมันว่าเท่าไหร่สามสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้แง่งเท่าไหร่นะสามสิบ
สองจุดสาม
สองจุดสามเอา
อืม
อันนี้พี่นิด
อะ ตรงนี้แหละเออ
ตัดตัดเป็นข้อ
ตรงนี้พอดีแหละ มันจะได้เวลาลงดินมันจะได้แน่น
อืม อืมตัดเป็นข้อเลย
อ่าย่าเอาอันที่มีราวออกมาดิทำเป็นราวอะ
นั่นแหละถูกต้อง จะได้ไม่หลงกันบอกหรือยังไงอ๋อมันจะแยกกันใช่ไหม
อันที่ไม่มีแย่งอะ
จะไม้จะไม้ไว้ไง
หมายถึงว่าป้าที่บ้านจะแยกกัน
อันที่ไม่มีแย่งอะที่ย่าเลื่อยเมื่อกี้อะ
เอาสูตรเลยบอก
ตัวนี้เหรอ
เออเอาไปเลยเอาไป
ตัว
นั่น
เลย
นี้บ่ตัวนี้บ่
แหละนี่แหละนี่แหละเอออ่ะไป
อ่าต่อไปต้นนี้อันนี้
อืมเอาไปชุดเลย
เอาย่า
เอาเลย เอาไปแค่วันนี้ เออ มา เอามาเลย
ไหน
อ่าดาด้ามาดาด้ามาเอาละสาม
แล้วย่านี่ละตัด
นี่ไม้
อันนี้ไม่ต้องออกใช่ไหมอันนี้ต้องเอา
คนมานี่มาดาด้ามาโอเค
เนี่ย
ออกใช่ไหม
ไม่ต้องเอาออกมีนี่ไม้แล้วนี่
เออ
อืมอืมมาย่าตัด
อ่ะ
สองจุดสามบอก
ไปเสวัด
อืม
เออเออ
มาโลด
ไปดาปล่อย เดี๋ยว
เอาลงมาพี่เอาเอา
จับเลยจับเลย
เขาเขา
เอาข้อ
เขา
จะเอา
สุดท้ายนี่
วัดสามคนแล้ว
นี่
อันนี้
เราเกะกะ
ไม่ต้องเอาข้อ
อันนี้พอละ
เขาไม่ได้
ถึงเอาข้อสุดท้ายเลยเออเราไม่
อันนั้นเราป้า
เอออันนี้พอละ
ต้องไปรีบตามมัน
ในบ้านนะนะไปวัดกับป้าในบ้านนะ
อันนี้มันอ่อนแล้ว
เราไม่ต้องไปรีบ
ป้าในบ้านเป็นคนดู
ปล่อยมาปล่อย
ตามมัน
สองจุดสามสองจุดสาม
ปล่อย
โอเค
เอาตัวนี้นะ
อ่า
อืม
โอเค พอดีเป๊ะเลย เยี่ยม
ตรงนั้นก็เอาตัวนี้บ่
อืม ตรงนั้นแหละ
อ่าสนิทก็ได้
อืม เอาจะได้ไม่
อันนั้นเอาไป
ต่อไปต้นนี้ต่อไป
สาม
อันนั้นเอาไปด้วย
ดาดา
เอาไปด้วยนั่นน่ะ
อ่าต่อไปต้นนี้
เอาไปด้วยวะ
เออไปไว้
โอเค
นับนับด้วยเด้อ
ตอกเด้เผื่อตอกเผื่ออะไร
สองจุดสามเท่าไหร่
แปดต้น
อ่ะไปเลยบ้าน
สองจุดสามแปดเท่านั้นเด้อ
เสือทั้งทั้งใต้เนี่ยเอาเบสอะไรบ่ล่ะ
เออ
เอาขึ้นรถ
ไม่ได้ใหญ่ไหม
มาเอามานี่
ได้เอาไปหมดเลยแหละไอ้ไอ้ที่ตัดหัว
นี่ลำตรงๆ
นี่นี่ย่านี่นี่
เอาไปหมดเลย
เอาไว้ทำมันนั่นมันไหมเสือ
นี่ นี่นี่
อืม
ลำตรงๆเอาไว้ทำราวมันไหมไว้ทำราวมัน
ได้
นี่เรามาทางนี้เด้อ
สองจุดสามแค่แปดเท่านั้น
อืมไว้ทำราว
สองจุดสามแปดต้น
เอ๊ะสักทีน
ที่เหลือเป็นราวหมดเลย
เวลาจะไปไหน เอาตรงไหน
สองจุดสามนี่แหละ
อีกนิดเดียว
เอานะ
กำลังสวยโอเค
อีกแง่ง
นี่ค่ะ
โอเคโอเค
อีกแง่งพอแล้วเนาะ
นั่นแหละ
อ่ะ
ไม่ไหมไหม
อ่ะ
อืม
อืม
ไปเดี๋ยวบ้าน
อืม
เอา
อันนี้อันนี้สวยอันนี้สวย
เอาไว้ทั้งพี่พี่พี่หลังพี่เองแล้วยังคนนึง
พี่ไอเห็นบ่ไม้ไว้ให้
เออ
มา
เห็น
มันไปไม่ได้ก็เอาตัวข้างล่างก่อนก็ได้
นี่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  นี่นี่ นี่นี่
อืมอันนี้แหละมันสวยดี
มั้ง
นี่นี่นี่คืออะไรพี่แอน
ได้ได้ยก อันนี้สวย อันนี้สวย
นั่นแหละ เอาไปด้วยนะอันนั้นแหละที่เราแล้วเราแล้ว
มันคืออะไร รู้แล้วมันคืออะไรมันทำไมไม่รู้
ไม้ไว้เลยนะ
อ๋อเขาจะทำไอ้นั้น
โอเค
ไม่ไม่ได้เอาออกไม่เอาออก
เขาจะไปแขวน
รู้แล้วเอาไว้แค่ตาเดียว
เออ
เอาตัวเอาตัวนี้บอก
เอาตัวเดียวบ่หรือเอาสักอันอันเดียววะ
เอาแค่นั้นนะเอาไว้แค่ตาเดียว
ไม่รู้ต้องถามเสือ
อันนี้ตา
อันนี้
แง่งอ่ะ
เดียว
ยัง
อืมอ่ะ
เออ
ไป
โอเค
เออ โอเค
นี่
เอาไว้แค่ตาเดียวปลายมันที่ไม้ก้าวเสื้อนะบอกไปบ้าน
อันนี้ นี่ละวะ
เออเขาไว้
อืมนั่นแหละนั่นแหละกำลังสวย
อืม
เดี๋ยวนี้เราตัดออกเพิ่ม
อืมเอาไว้นี่
นี่เลยเนาะ
อืม
ขนาดคอเลย
เออนั่นแหละ
มา
มันก็นี่ก็เฮาก็เป็นรักหรอ
เอ้ย
ปิดตานี่นะ
วะตัวนี้น้อยที่เฮาตัดมา
ยกเลย ยก ยกปาดายกข้ามหัวเลย
เดี๋ยวยาวมันไม่ไม่มันต้องไปทางนี้มัน
ยกคำพาหัวจะได้ไม่มอง
อ๋ออ๋อ
ติดเสา
โอ้มันยาวบ่
อืมมันยาวติดเสา
เฮาเฮาต้องเอาเอ็นรักมันเหรอรักซุ่ม
เนี่ย
นี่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 สวยสวยสวย
อันนี้ยากเลย นี่
นี
นี่นี่ตรงมือตรงมือ
่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอเค นี่ตรงนี้กำลังสวยเลยนี่
ที่เจอตัดอันนั้นละมัน
สองสาม
ตัดครบยังอะตัดครบสามสิบ
นี่
แปดเด้
ยัง
แปดแปดแปด
อสองสามแปดเด้อได้เท่าไหร่แล้ว
ตรงนี้ใช่ไหม
ได้แปดอันละบอ
ไม่รู้ว่าเขาคนนี้มีไว้เด้
เดี๋ยว
อันนี้เราตัดทางนี้
ที่มีแง่งอะแปด
เจ้าดูทาง
เอาแปดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นู้นด้วยเด้อ นี่นี่ใช่ไหม
ไหน
เอากับมือแม่ดาจัก
ใช่ใช่
อืม
ไว้
แปดอันหรือยัง มีแง่งแปด
เออนิ้วโป้
เอาใต้ข้อไปเลยไปนะเออ มันจะได้เวลาลงดินมัน
เอาไหมพี่นิด
ได้สองได้สามได้สี่บ่ได้สี่
จะได้แน่น
แปดเด้อแปดอะบอกยังยังยัง
อันบ่
ยังยัง
เดี๋ยวแปดหรือยัง
อืม
มายกข้ามมา
มา
หนึ่งอันเหรอ
มา
ยกข้ามไป
เออนี่น่ะนี่นี่สองนี่สอง
ระวังระวัง
ส้นนั่นก็เอาไปแล้วนั่นเนาะ
เออส่วนมัน
เออ
เอาหมดเอาหมด
ก็ไป
ไม่ได้
เอาหมด
เพื่อพินิจบัตรขาย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหน
มัดผ้าอีกก็เฮาได้เอามา
เอารถตัวนี้ค่ะ ตัวเขาตัดนี่ก็แข็งแรงดี
เอาได้มัด
นี่นี่นี่
ได้มัดรอบองปู่อยู่บอก
อืม
นี่นี่นี่
มัดแล้วเนาะ
อ่ะ
แข็งแรงดีเอาไปรถ
โอเค โอเค
เราเฮาเฮาคุยเดี๋ยวเมื่อนั้นน่ะป้าว่าแล้วมัดตัวเลยใส่มัดผ้านะมัดตั้งเลยว่ะ
เอาตาเตอร์นี่เอาตาเตอร์นี่ซุกเอาตาเตอร์นี่
นี่นะ
อืม
มาเออ
ไป
นี่เหรอ
ตาข้างล่างนี่
นี่เหรอ
อืมมันจะตาบนบ่เอาขี้คันลิตามันน่ะนะ
ให้เขาแล้ว เขาจะเจ้าแล้วเข้าสะก้อนนะเขาเจ้าแล้ว
อันนี้แหละ อันนี้แหละ
เออเอาถอยลงมาเราขี้เกียจลิตามัน
เข้าในบ้านแล้วเข้าเนี่ย
อืมอืม
อืม
โอเค
ฮัลโหล
นี่ก็ตรงข้อ
มา
เออ โอเค
นี้พอดีเลย
ว่า
อันนี้ตามนี้นะ
เออ อยู่น้ำกันเบิด
จับนี้ โอเค
ให้
พี่แอนอุ้งอยู่ตรงไหนเนี่ย
แปดอัน
บ่ได้มีผู้ใดอยู่อยู่ผู้เดียวอยู่กับป้าไพ่ผู้ที่
ฮะ ที่ไหนเนี่ย
ดูดู
นี่ อันนี้ประท่านได้ติ๊กอยู่นี่
ติ๊กแล้วตรงมือปุ๊เลย
ตรงไหน
ตาแรกตาแรก
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
อืม
แมนบอกป้าแตนรถ มีป้าแตนผู้เดียวที่อยู่
อันนี้เหรอ อันนี้ก็แมนเหรออู้นี่อันนี้เหรอ
แปะระยางแปะระยางที่มีแห้ง
ไม่สี่มีสี่ได้สี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ไงนี่
ห้า
อันนี้ละ
แล้วก็หก
แต่ละตอนนี้
ก็บอกอันไม่น้อยอัน
ไป
แอน
อืม
เขาจะเอาดอกดอก
ไอ้บินน่ะเหรอ
เขาจะให้รวย
ปอเทืองเขาเลยมา
เอาไปทำไอ้นั่นมันนะอืมพอดีอืม
อืม นั่นแหละเฮ้ยไม่ได้ปลาเทียมมาส่ง
อ่ะแล้วแป้นอ่านแล้วบอก
เดี๋ยวให้ทีมงานนับก่อน
ป้าไทยบ้าน
ไม่เอา
ต้นสาวได้แปลหรือยัง
เอาแปดหรือยังนี่แปดหรือยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วนะวะนี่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 
แปดตัวนี้เหรอพี่เสือ หนึ่ง
แปดเหรอบอ
สามสี่ห้าหกเจ็ดตัวนี้
เจ็ดตัวนี้
แปดตัวที่กำลังตัดนี่เหรอบอ
เออ
ใช่ไหม
ไม่เจ็ด
เออแม่นแม่น
เจ็ดอะ
แปดตัวนี้
เจ็ดอ่ะ
อ๋อโอเคอะแปดนี้อะ
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อีกอันนึงอีกอันนึง
แปดอันนี้อะแปดอันนี้ได้ละอะ
อืมไม่ดีดีจังเลยนะ
อันนี้เลย โอเค
ดีบอป่ะ
ตาล่างไหม
เออเออโหสวยนะนี่ลำนี้สวย ครบแล้วต่อไปก็เป็นคานอย่างนี้
ครบ นี่ไง ไปเลยครับ
สามจุดสอง
โดนขาหน้าเข้าจริงเสือสองอัน
นน
สามจุดสองเมตร
เอาเท่าไหร่นะพี่เสือ
ระวังอย่าตุ๊ดตุ๊ด
สิบหก
สิบหก
อ่าขั้นต่ำสิบหก
ป้าดานี่ก็เดินมาแถวแถว
ดูกล้องให้ทุกคน
กล้องย่าชีบ่นี่นะ
ค่อยๆว่านะค่อยๆหันหันมาทางพี่เออ
ปุ๊บ
เห็นบ่
คิดว่าคิดว่าของย่าชีไม่เห็นย่าชีก็เลยหันไปให้เห็นย่าชี
เห็นแล้วบ่
ตรงนั้นไม่ขลักก่อน
เห็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้อยู่
อืมอันนี้ก็เห็นหมด
เห็นบ่ละบ่ของผม
เออเห็นหมดเห็นหมดทุกคนแล้ว
อันนี้อันนี้สวยอันนี้สวยเป๊ะเลยตรงแนวตรงแนว อันนี้ข้างล่างมันงอขึ้นไปบนนิดนึงข้างล่างมันงอ โอเค
เลย
อะอืม
ไหน
ไม่มีไหมตอนนี้
โอเค
เรื่องอะไร
ใช่ไหม
อ่ะสาม
งอไหม มันจะงอเลยเนาะ
อันนี้อันนี้อย่างมันคานมัน
งานพอต้นไอ้เสาครบแล้ว
โอ้ย คานบ่เป็นเถอะ
ยังยัง
ยังยัง
นี่ไงพี่มาแล้ว
อันนี้แล้วกันนะ
อันนี้เหรอ
อืม
นี่ระวังระวังระวังขา
ข้างล่างมันงอ
ข้างล่างมันงอ
ตัวตัวไปหมดเลยนะ
เนี่ยยังมาแตะอยู่ไม่เนี่ย
สามสองสามสอง
ก็บอกไม้นะมาครบเอาท่อน
สามสอง
เอาลงไป
ไม้ก็ได้เหรอ
มันหนักเอางี้แล้วไงดิอันนี้ตรงหัวนี่สวยนี่ใครตัดเนี่ยอ๋อสวยนะเนี่ย
ดูรอยก็ตัดไปแต่เมื่อไหร่
มา
ดาด้าไม่ได้ตัดดาด้าคนสวยตัดที่ค่อยบอกอะ
แต่ได้แต่ได้อย่างไรเลย
อืมดาด้าดาด้า
อันไหนสวยระดาทั้งนั้น
โอ้ยนี่นี่นี่
เอาลงตัดไม่ได้
ตรงไหน
เอาวัดแล้ววัดแล้ว
อันนี้ตัดแล้วตัดแล้ว
นี่นี่โอเคอันนี้ก็สวย
ได้ได้
โหอันนี้สวยตั้งแต่รากเลยเนี่ย
ไปทางโคนเลย
มามามานี่เลยเอา
ไหน
ไม้มันอ่อนจะสวย
ตัดครบมาก่อน
ทำข้าวหลามเลยไปทำไม่ได้ไม่เสีย
มันไม่มีเยื่อ
เอาได้ไหม
เออดาค่อยบอกจะไปทำไม้อะไรนะไม้เหลาไอ้
โอ้ยอันนี้มันน่าจะเป็นปลาอ่านมันเนาะ
แต่มันไม่มี
ไอ้นี่คือยาวแค่วะ
คุณเอ๋ไปคุณเอ๋ไปยับไปยับไป
เอออยากของแง่ไปเผื่อเอา
เอาไปเถอะเลยไปเลือก
เออโทษโทษโทษ
ไม่ต้องขยับขยับเออเออนั่นแหละ
สามสองนะเอ้ยสองสามสองสาม
ต้องการเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้
สองสาม ถึงไหนสองสามนะ โอเค
สองสามบ่
เสาไง
เอาเสาบ่
เออเสาไปเผื่อไง
สองสามสิ
อ่ะเลื่อนไปก่อนทางนั้นเลื่อนไปข้างบน
ขึ้นไปเอาไปเลยจะได้แข็งแรง
เลื่อนไปข้างบน
เอาไปหมดเลยนี่สองสาม
เออ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่แล้ว
อันนี้ตานะอันนี้ตา
ไปสองสาม
อันนี้แค่ยัง
เออ
อันนี้แค่ยัง
โอเค
อันนี้แค่ยัง
ข้างล่างมาเสือเอาไหม
เอาที่เหลือก็เอาไป
วัดหรือยัง
ทีแรกอันนี้ยังเอาแล้วแล้ว
โอ้วัดแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้ว
แล้ว
แล้วตามมันก็
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไปอย่าไปเราจะได้ไม่ต้องมาตัดอีกไง
ไหนไหนต้นไหนที่สวยๆอีก
ต้นไหนที่มันสวยๆแข็งแรงแข็งแรงแล้ว
อันนี้ได้อยู่ไหมเนี่ย
อันนี้มันโค้ง
อันนี้ก็โค้งนะ
อันนั้น
อันนี้ดีกว่าไหม
ก็เลยได้เอาเบิดมาเลย
เอาหมดนั่นแหละ
เพราะว่ามัน
เอาหมด
เออตัดมาก็มีทุกลำว่ะ
โอ้ยที่จะลำสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะแต่ได้ทั้งหมดแน่เลย
เอางี้เอางี้ข้าง
ตามไหม
ไอ้เนี่ยเสียงตุดเสียงกบคือว่าเป็นราวกลางเนี่ยไม่ได้เสียงคือว่าเศษ
ได้ไหม
มันจะต้องยังไง
พี่พี่พี่
งอที่ดี
งอดี
อะไรตรงไหนอะ
มันงอดีดี
มันงอที่ดี
นี่ไงอันนี้เราก็ถือว่าตรงแต่ก็งออยู่ดี
เอาไป
เออมันงอ
เอาไป
นี่อีกคนนึง
อันนี้ได้ได้อยู่นี่อยู่นี่
เอาเอาเอาตะขามาดิ
ค่ะ
เอา
ไม่ต้องมาโทรศัพท์ได้เหรอ
อันนี้ให้ไม่ได้เอาอันนี้มาให้ไม่ได้เนี่ย
มา
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวตัดมา
ไม่สวยเลยอันนี้งอมากเลยนะ
เอางอเห็นอะไรมันต้องเอา
จ้า
ก็ตัดมา
มันเบี้ยวเกิน
ไปหาตัดใหม่แล้ว
ตามใหม่ดีกว่า มันมันงอเกิน
เอานับไอ้วัดให้มันเบิดก่อนแล้วก็จะไปไปนับมาได้จากอันแล้ว
ตามไปไอ้งาน ไปจ้าจ้า
อันนี้ได้อยู่นะ มันก็ใส่กับต้นลำใหญ่นั่นแหละ อันไหนลำใหญ่ก็ใส่กับเสาใหญ่
โอ๊ะมันมีอยู่แต่โบราณค่ะของแม่แต่โบราณงาน
ไม่ใช่ คานใหญ่ก็ใส่กับเสาใหญ่ คานเล็กก็ใส่กับเสาเล็ก
เด็กไหน
เนี่ย
ต่าง
จ้าจ้าท่านไม่น่าดีใจเลย
หืม
จ้าจ้าแล้วก็คุยกันแล้วจ้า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 
เบิดแล้วบ่มันบ้านดูให้หนูหน่อยหันหันมาเปลี่ยนมุมใหม่
เหลือแต่อันงอ เหลือแต่อันงอ
เดี๋ยวจะงอ
เอานับเบิดดูเลยหันแล้ว
เออนั่งดู
รับที่ไหน
ไอ้ต้นคานอยู่ฝั่งนู้นเหรอย่า
ต้นคายฝั่งโน้นครบแล้ว
นี่นี่นี่ไม่ตัวมันงอกไม่ต้องเอาเพราะมันเข้าตาเขาแค่มันก็เลยจะเข้าข้างใน
เดี๋ยวมันงอ
ฮะฮะ
เดี๋ยวเราไปมันนะต้นงอ
อะไร
เออไม่ต้นงอกเขาเอาตาเขาซื้อ
ครบแล้ว
นับนับนับ
นะนะ
เอาขึ้นรถไปดีกว่า
อันนี้อะไรนับก่อน
คาน
ทานเท่าไหร่
เอาไป
คึมคึมดีคึมดี
เอาไปของอะไรเนี่ย
อันนั้นเราเอาจะลงไปโลดกินที่
อืมจะไม่งง
เอาข้างบอกเอาที่มันอยากไปแล้วบอกเรือ
ไม่ได้นี่บอกยังยัง
คนละเม็ดเหรอ
อันนี้ไม่รู้เขาวัดหรือยัง
มันไม่ได้ยากไปเลยเอาอันนี้
นี่นี่
ไม่ได้ยากไปเอากระดาษห้องเหรอ
เอาไปเดี๋ยวจะคุณลงเข้าไปทางแนวนี้
จะไปแล้วคอยพักเดียว
อันนี้เราไม่เอาเอาเอา
นี่ยังไม่ได้
เอาเอาไปเรียก
เอาไป
ฝนลงไปอีกแล้วมาที่นี่ทีไรฝนตกทีเลยเนาะ
ยกอันนี้ขึ้นเหรอวะ
อ๋อ เออ ใช่ต้องหาเนาะ
เลยไม่ขอเด้อ
ฮะ
อืม เอาค้างครัว
เอานี่ขึ้นก่อน
เขาจะไปทำค้างครัว
เอา
ได้ได้
ยาวอันยาวยังบ่แล้ว
เอาไปเลยข้างครัวนะเอาไปทำเลย
ยังจะหันไปเอาไปนี้ต้นไม้
ไม่อันน่ะ
มันมีต้นอ่อนของค่อยนะใครเอาออกไปไหนแล้วนะ
หนู
โอ้อันนี้ยาวแต่เอาเลยไหม
อันนี้อันนี้ของค่อยเขาไปทำข้างครัว
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
นับเลยบรรยาวนะนับได้เลย
ไปตกนี้ต้นไม้
ยาวเท่าไหร่